นะครับ เรามาเจอ เจ้าของพระเยอะมากนะครับสวัสดีครับพี่วิเชียร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขับรถนะครับผมมาดีคือมาดูวัตถุมงคลที่แกพก อยู่หน้ารถนะครับเป็นประจำครับโชเฟอร์รถก็จะพกประจำก็คือ
ต้องมีหลวงปู่ทวดครับต้องมีหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
เยอะครับเยอะพอได้พอได้
ยังมีอีกเยอะใช่ไหมนะ
ยังมีพอมี
อ๋อนี่ดู ชุดดูไปแล้วหรือว่า
ก็นี่น่าจะดูไปแล้วครับชุดนี้ที่ใช้อยู่ครับแต่อยู่ที่หน้ารถ
ดูไปแล้วนะ ครับ อยู่หน้ารถนะครับก็มี
ขึ้นมาบนรถไหมขึ้นมาบนรถมา
ครับ
ขึ้นมาบนรถเชิญขึ้นมาบนรถ
ครับ ที่รถนี่รถตู้ครับรถตู้ประจำบริษัทนะครับ นี่คือเป็นรูปถ่ายหลวงปู่หมุนนะครับผม
นี่ของแท้ยังอยู่เลย อยู่หน้ารถมีแต่พระงั้นแหละ
หลวงปู่หมุน
เพิ่งไปเดินสายมาครับเพิ่งได้มา
อ๋อ
นี่ครับ
ที่ไปเมื่อกี้บ่
นี่ครับนี่ประทับตาเนี่ยครับประทับตาวัดมาเลยครับนี่ครับ
อ๋อ
ผมไปเดินสายภาคอีสานมาอาทิตย์หนึ่งครับ หลวงปู่หมุนหลวงปู่ศิลา
อ๋อได้มาเยอะไหม
ก็พอเช่ามาอยู่ครับนี่ครับมีประทับตาวัดเลยครับ
อ๋อมีหลาย
มีหลายแผ่นครับมีหลายชุดครับ
แผ่น
นี่ครับ ครับผม เป็นภาพถ่ายที่หายากครับ พอดีผ่านไปได้ไปกราบหลวงปู่
อ๋อ
ไปขอพรมี number ด้วยนะครับนี่มีทับตาหมดครับ
ครับ
แล้วก็มีหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลานี่กาฬสินธุ์ ท่านจารให้กับมือเลยแต่วัตถุของมงคลของท่านนี่จะเริ่มจะหายากแล้วครับ
เนี่ย หายากแล้ว
เริ่มจะไม่ค่อยมีนี่ครับท่านจารให้ครับ
โอ้
นี่ครับไม่มีขายครับ
นะ
ครับผมไม่มีขายครับ
อืม
ไม่มีจำหน่ายครับรูปนี้ไม่มีจำหน่ายครับ ต้องรับกับมือมาต้องจารกับมือมาทั้งนั้น แล้ววัตถุมงคลของท่านนี้อยู่ที่วัดนี่กล้าพูดได้เลยว่าหายากครับ
อ๋อ
หายากมากตอนนี้เริ่มราคาเริ่มขยับแรง แล้วก็นี้ก็ เดินทางต้องมีครับ กันผีกันคุณครับ หลวงพ่อลุ่งพระท่ากระบือครับ
อ๋อ
ครับทุกอย่างมีที่ไปที่มาครับ ทุกอย่างต้องชัดเจน
ครับ
นอนไหนก็สบาย
อืม ดีก็ เป็นนี่
พระประจำรถครับพระประจำรถ
พระประจำรถก็มีอันนี้นะคือรูปถ่ายหลวงปู่หมุนนะครับรุ่นนี้ทันท่านนะทัน
ท่านครับผมงานพุทธาภิเษกที่สมุทรสงครามครับ
25นะครับ
25ครับผม
ก็ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็ประคำ
ใช่ครับ นะครับหลวงปู่ผาดวัดบ้านกวดครับ บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนี่ รุ่นอะไรฮะ
อันนี้ ทอครับแต่พิมพ์ใหม่ครับออกที่วัดช้างให้ครับ พิมพ์เตารีดตัวทอครับ แต่เป็นผ้าใหม่ครับ
แต่ก็สวยอยู่นะ
สวยครับชัดเจนครับ
อันนี้ ถอดได้ไหมถอดได้ปะ นี่ครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น อะไรนะ รุ่นสร้างวิหารรุ่นสร้างวิหาร
ใช่ครับผมสร้างมณฑลสร้างวิหารมณฑลนะ
ที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะ ปี37นะครับรุ่นนี้เนี่ยมีปลอมเยอะนะครับนี่มีปลอมเยอะมาก นี่มาจากวัดนะ
เข้ามาจากวัดครับ เพราะว่าผมขึ้นเหนือลงใต้อยู่แล้ว
นี่ครับ
เห็นว่ามีทั้งหลวงปู่ทวดมีทั้งหลวงพ่อกลวย
นี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด พิมพ์ตอรีดแต่เป็นพระใหม่นะ ถึงจะเป็นพระใหม่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อยากดูของเก่าใช่ไหมครับดูของเก่าดูหลวงพ่อเดิม
ครับ
หลวงพ่อเงิน นี่ครับถ้าดูของเก่าครับ ติดตัวตลอดครับ
นี่น่าจะออกจากวัดอื่นนะ
ออกจากวัดอื่นครับแต่เนื้อโบราณโบราณครับ ดูสนิมได้เลยครับ ที่คล้องติดตัวครับในการเดินทาง
สวยดีเนื้อโลหะเก่าเลย
ใช่ครับ เก่ากับใหม่นี่ดูกระมังได้เลยครับ
<laughs>
ของเก่าของใหม่ แล้วให้ชมนี่รูปหล่อครับ หล่อโบราณ บารมี2482
หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ
ครับ
2482นี่มีรอยจานด้วยนะครับผม
นี่เราจานข้างหลังครับ
รอยจานเยียนพุทธซ้อนนะครับ
ใช่ครับยันหลวงพ่อเดิมเลยครับพุทธซ้อนครับ
พยายามให้ รอยจานครับ ต้องส่องกล้องถึงจะเห็นนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเหรียญพกพาครับที่น้อยคนที่จะมีครับ น้อยคนที่เสาะหามากเลยครับเหรียญนี้ครับ ในบรรดาสายตะวันออกนี่ คนจะเสาะหามากเลยครับ
โอ้เหรียญนี้หายากนะครับ
ครับหายากครับ
ที่เพิ่งกลับบ้านมา
ใช่ครับ
ได้
ได้มาค้นเจอครับ
เหรียญนี้ราคาเป็นแสนนะครับนี่
เหรียญนี้หายากครับ
ครับ แล้วราคาเป็นแสนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแจกกรรมการนะสร้างประมาณ800 เหรียญ
มีอยู่ 800 เหรียญครับ
ครับผม มีต่อโคตรทอตรง ข้างล่างผ้าสังกตินะครับแล้วก็
ครับ
เลข9ไทยนะผมตรง
ใช่ครับ ที่ไปที่มาเจ้าของดั้งเดิมนี่ทำงานอยู่ที่
บริเวณ
อมตะไอ้ไม่ใช่อมตะไอ้นิคมปลวกแดงอะครับ นิคมปลวกแดงเจ้าของเดิมเขา
จำได้ใช่ไหม
จำได้ครับตอนนี้อายุ80 กว่าแล้ว
อ๋อ
เจ้าของพระดั้งเดิมครับ เขาให้มา
จำไม่ได้ว่ามีใช่ไหม
จำไม่ได้ว่ามีแต่มาทบทวนดูแล้วจำได้ว่าลุง ที่เคยรู้จัก
อ๋อ
ตอนนี้แกเกษียณแล้วแกกลับมาอยู่บ้าน แต่แกบอกว่า มีไหมรุ่นนี้ถ้าไม่มีก็เอาไปใช้ก็เลยเช่ามาครับ
อืม
ก็เลยขอเช่ามา เพราะว่าเราต้องการมากเพราะว่าน้อยอ่ะหาไม่ค่อยเจอครับ เพราะว่าสมัยก่อนคุณลุงเนี่ยเขาจะทำงานอยู่ที่นิคมปลวกแดงอะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็เกษียณแล้วเขากลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า คนเราอยู่ที่ว่า คนที่มีแล้วอ่ะจะมีคนสานต่อไหม
อ๋อ
ครับอยู่ที่ความชอบอะครับ
ครับ
เหมือนที่เราศรัทธาหลวงพ่อ สักองค์หนึ่งอย่างเงี้ย ก็ ผมก็เคยสวดมนต์ภาวนา หลวงปู่ทิม ที่ว่าได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยได้นะครับได้มาครับแต่เจอเก๊ทั้งนั้นเลยบอกได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งแล้วไปค้นแล้วมาเจอตัวเองว่าอันนี้เคยได้มาตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้
ทีนี้ อันนี้พี่วิชัยเพิ่งกลับบ้านช่วงวันที่5เมื่อกี้ใช่ไหมวันหยุดเนี่ย
ใช่ครับผมเพิ่งกลับบ้านมา แล้วผมก็ไปค้นมาแล้วผมก็มานึกทบทวนว่าเหรียญเนี่ยผมได้มาจากใคร
อืม
ครับ เพราะว่าลุงคนเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ครับคนที่เจ้าของพระเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ถ้าถามว่าถ้าคนเคยไปในระหว่างปลวกแดงกับ วัดหลวงปู่เนี่ยจะไม่ห่างกันมาก เพราะหลวงปู่อยู่อำเภอบ้านค่าย
อืม ครับ
เขาทำงานอยู่นิคมปลวกแดง แล้วทีนี้พอเรามาศึกษาเพราะว่า ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ดูว่าเรามีหลงเหลืออยู่หรือเปล่าเราก็ไปค้นไปทีก็ไปค้นทีแล้วก็ได้มา
อืม
พอได้มาเราบอกว่าดีใจมากครับ เพราะว่าตอกเลข9แล้วข้างหลังนี่
<laughs>
สะดุ้งเลย
ครับหายากนะครับ
หายากครับหายากเหรียญนี้หายาก หายากมาก
ครับ นี่ครับ
หายากมากครับเหรียญนี้ครับในตลาดนี่ก็เล่นแพงมาก
ก็ถ้าอยู่กับเซียนใหญ่ก็หลายแสน
หลายตังค์ครับหลายตังค์บอกหลายตังค์
หลายตังค์นะ พระ ไม่ได้ผ่านการใช้บูชานะครับ
เหรียญไม่ค่อยได้ใช้เลยครับเหรียญเก็บไว้ผมเพิ่งไปค้นผมเพิ่งมาคล้องเอง ดูหูเหรียญก็ได้ครับข้างหลังอ่ะมีทุกอย่างได้หมด เพราะว่าทำให้เรามั่นใจตรงที่ว่า คนที่ให้มาเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ระยอง
อืม ไม่ต้องเอาไปเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมอะไรไว้แล้ว
ใช่ต้องไปขึ้นต้องไปเลี่ยมทองแล้วครับงวดนี้นะครับเจริญพรครับเดี๋ยวงวดนี้จะตรงๆเลยครับ
นะ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับพี่วิเชียรนะครับก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ครับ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 
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ